จังหวัดระนองโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจัดโครงการส่งเสริมและยกระดับการท่องเที่ยว ด้านประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดระนอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมการเพ้นผ้าปาเต๊ะและการทำเครื่องประดับการแต่งกายบาบ๋า ย่าหยา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วิทยาลัยชุมชนระนอง กิจกรรมประกอบไปด้วยการอบรมเพ้นผ้าปาเต๊ะ และการทำเครื่องประดับการแต่งกายบาบ๋า ย่าหยา ที่ใช้สวมใส่ในงานแต่งงานหรืองานมงคลต่างๆ ซึ่งเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามในการแต่งกายแบบบาบ๋า ย่าหยา โดยมีวิทยากรที่ชำนาญเฉพาะด้าน เป็นผู้สอนและให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ ให้ได้รับการต่อยอดสร้างรายได้ โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมเดิมของคนในชุมชน ได้รับการพัฒนาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ชุมชน และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสืบไป